นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะกุศลธรรมาอกุศลธรรมาอภยากตาธรรมาติ สีณโอกาสบัดนี้อาตมาภาพจะแสดงพระธรรมเทศนา ให้ธรรมมีคาถาในวันสงกรานต์เพื่อไปทรงกุศลสงองค์ทาบารมี ที่บรรดาท่านชราธานบดีทั้งหลายได้พร้อมกันใจมาบำเพ็ญกุศลประจำปักคือวันสำคัญ เป็นวันที่ขึ้นปีใหม่โบราณของไทยในวันนี้ วันนี้จริงๆตรงกับวันที่ 13 เมษายน 2535 เป็นวันจันทร์ ขึ้นที่ 1 ค่ำเดือน 5 บรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายโดยต้นหน้าที่มาบำเพ็ญกุศลบุญญาศีในวันนี้ต่างคนต่างตั้งใจทำความดี ความดีก็คือบุญ บุญแปลตรงศัพท์แปลว่าความดี ถ้าบาปก็แปลว่าความชั่ว บุญที่บรรดาเป็นพุทธบริษัททั้งหลายจะได้ในวันนี้คือนับแต่ตอนเย็นวาน หลายคนด้วยกันพากันไปก่อพระเจดีย์ทราย การก่อพระเจดีย์ทรายในบรรดาเป็นพุทธบริษัททั้งหลาย ทางโบราณอาจารย์มีความรู้สึกว่าการเดินเข้าวัด มีดินบ้างมีทรายบ้างมีหินบ้างติดเท้าออกจากวัดเป็นการบาป แต่ความจริงไม่บาป เป็นเวลาถึง1 ปีพากันนำทรายเข้าวัดก่อเป็นเจดีย์ทราย คำว่าเจดีย์นี่เป็นความหมายแทนองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในเมื่อได้ก่อแล้วต่างคนต่างก็เทียนปักบ้างเอาธูปปักบ้างเอาธงปักบ้าง แล้วทำการบูชา การบูชาเจดีย์ทรายก็หมายถึงบูชาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั่นเองเป็นอานิสงส์ใหญ่ จัดว่าเป็นกรรมฐานสำคัญในพุทธศาสนาที่เรียกว่าพุทธานุสติกรรมฐาน โดยเฉพาะอย่างยิ่งพระพุทธเจ้าในตาบุคคลใดนึกถึงไว้เสมอๆคือก่อนจะหลับนึกถึงพระพุทธเจ้า ตื่นใหม่ๆนึกถึงพระพุทธเจ้า เวลากลางคืนเวลาได้เวลาบูชาพระนึกถึงพระพุทธเจ้า ถ้านึกถึงพระพุทธเจ้าเป็นประจำทุกวัน ถึงแม้ว่าจะวันหนึ่งมีเวลาไม่มากสัก 2-3 นาทีก็ตาม อย่างนี้ถือว่าบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย ขณะที่จิตใจนึกถึงพระพุทธเจ้าถือว่าเวลานั้นจิตว่างจากกิเลส มีอานิสงส์ใหญ่ ตามที่องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสกับสารีบุตร ว่าสารีบุตรดูก่อนสารีบุตร บุคคลใดมีจิตว่างจากกิเลสวันหนึ่งสักชั่วขณะจิตหนึ่ง เราขอกล่าวว่าบุคคลนั้นมีจิตไม่ว่างจากฌาน การที่ท่านนึกถึงพระพุทธเจ้าวันเล็กวันน้อยก็ตามแต่ถึงเวลาจะตายจริงๆบรรดาท่านพุทธบริษัทชายหญิง ถ้าท่านนึกถึงทุกวันนะเอาก็ทุกวัน วันหนึ่งไม่มากก่อนจะหลับ ศีรษะถึงหมอนนึกถึงพระพุทธเจ้าภาวนาว่าพุทโธ ให้ใจเข้านึกว่าพุทธหายใจออกนึกว่าโธ เวลาตื่นขึ้นมาใหม่ๆยังไม่ต้องลุกจากที่นอนไม่ต้องนั่ง ภาวนาก่อนหายใจเข้านึกพุทธหายใจออกโธโธอย่างนี้จะ 2-3 ครั้งแล้วก็ไปทำงาน อย่างนี้ถือว่าทุกท่านเป็นผู้ทรงฌานทุกวัน ก็ก่อนจะหลับถ้าภาวนาอยู่ถ้าจิตใจไม่สงัดที่ฌานจิตจะไม่หลับ เมื่อทำอย่างนี้เป็นอาจินกรรมก่อนจะตายบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย ทุกคนถ้าหากว่าป่วยมากขนาดไหนก็ตาม ถ้ายังไม่เห็นเทวดายังไม่เห็นนางฟ้านำรถทิพย์มารับ แสดงว่าคราวนั้นยังไม่ตาย ถ้าเวลาไหนถ้าป่วยลงไปถึงแม้ว่าจะไม่มาก เห็นเทวดาเห็นนางฟ้านำรถทิพย์ นำรถทิพย์มารับ แสดงว่าเขานั้นตาย แต่ความตายของท่านจะไม่เป็นเครื่องสะดุ้งใจของบุคคลผู้ตาย เพราะทุกเวทนาใดๆที่มีในกายก่อน ถ้าปรากฏว่าเห็นเทวดาก็ดีเห็นนางฟ้าก็ดีนำรถขึ้นมารับ จิตใจจะไม่สนใจกับร่างกาย จะสนใจกับความเป็นทิพย์ของเทวดาและนางฟ้า แล้วเทวดากับนางฟ้าก็จะชักชวนว่าฉันอยู่ชั้นนั้นฉันอยู่ชั้นนี้ไปกับฉันเถอะ จิตเราก็เพลิดเพลินกับเสียงของนางฟ้าเทวดา หมดความรู้สึกในทุกเวทนาตายแล้วก็ไปสวรรค์ตามที่เราต้องการจะไป นี่เป็นตัวอย่างสำหรับบุคคลทั้งหลายที่ตั้งใจเคารพองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดา เช่นวัตกุณลีเทพบุตร วัตกุณลีเทพบุตรคนนี้ความจริงในสมัยที่เป็นมนุษย์เขาไม่เคยเคารพพระพุทธเจ้า ทั้งนี้พ่อเขาเป็นพราหมณ์ เป็นพราหมณ์ด้วยเป็นพราหมณ์ที่สอนคนอื่นด้วยเป็นคณาจารย์ เขาถือว่าเขาก็เป็นคณาจารย์คณะหนึ่ง พระพุทธเจ้าเกิดทีหลัง เขาไม่มีความเคารพ แต่ความจริงบ้านนี้เป็นมหาเศรษฐี พระพุทธเจ้าเดินผ่านบ้านทุกวันเวลาบิณฑบาตแม้แต่มือยกมือไหว้ก็ไม่มีการใส่บาตรก็ไม่เคยฟังเทศน์ก็ไม่เคยทำ ต่อมาลูกชายคนเดียวของเขาคือพระตกุณลีเกิดป่วยหนัก สำหรับพ่อกับแม่เป็นคนขี้เหนียว เวลาลูกป่วยจะซื้อยามารักษาโรคเรียวเสียเกรงว่าจะเสียเงินมาก จะหาหมอมารักษาก็เกรงว่าจะเสียเงินมาก จะไปถามหมอว่าโรคชนิดนี้โรคของเหลืองรักษาด้วยโรคอะไรและยาอะไร เขาก็บอกยากลางบ้านให้แต่ก็มาเก็บสมุนไพรในป่า รักษาเท่าไรลูกชายก็ทรุดตัวลงมาทุกที ในที่สุดสองตายายนี้ก็มีความรู้สึกว่าเวลาที่ลูกชายของเรา นอนป่วยในห้องที่เป็นสิริจึงมีทรัพย์สมบัติประดับประดามาก ถ้าบังเอิญญาติรู้ข่าวเข้ามาเยี่ยม เขาเข้ามาเยี่ยมลูกชายเห็นของที่ดีมีราคาเขาจะขอก็เกรงใจจะต้องให้เขา นึกเสียดายในของได้ยกลูกชายมานอนที่ระเบียงบ้าน ให้นอนอยู่ข้างนอก ต่อมามัตตกุณฑลีซึ่งเป็นลูกชายก็มีความรู้สึกว่าพ่อก็ดีแม่ก็ดี ทั้งสองคนนี้ไม่เป็นที่พึ่งของเรา แม้แต่สมบัติที่เป็นมหาเศรษฐีก็เป็นประโยชน์กับเรา ตามข่าวเขาเรียกว่าพระสมณะโคดมคือพระพุทธเจ้า มีความเมตตามากไม่ว่ากับใคร จิตเวลานั้นจิตใจเขาจึงนึกถึงพระพุทธเจ้า ขอพระพุทธเจ้ามารักษาหายโรค ก็พอดีตอนเช้าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากับพระอานนท์ เดินผ่านบ้านเขาพอดี พระองค์พระพุทธองค์เห็นว่าเขาหันหน้าเข้าฝาเรือน จึงเปล่งฉัพพรรณรังสีให้ปรากฏกับตาของเขา เขาแปลกใจในเสียในแสงที่ปรากฏ จึงหันหน้ามาดูเห็นองค์สมเด็จพระบรมสุคตกับพระอานนท์เดินบิณฑบาต จึงนึกในใจว่าเวลานี้พระองค์สมเด็จพระบรมโลกนาถคือพระพุทธเจ้า จงมาโปรดเราให้หายจากโรค แต่ความจริงท่านโปรดเหมือนกันไม่โปรดเราหายจากโรค ในที่สุดเขาก็ตาย ตายจากความเป็นคนเพราะอาศัยนึกถึงพระพุทธเจ้าเป็นสำคัญแม้แต่นิดเดียว ถือว่ามีสงใหญ่ เขาไปเกิดเป็นเทวดาบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เทวโลก มีวิมานทองคำเป็นวิมานเป็นที่อยู่มีนางฟ้า 1,000 บริวาร นี่บรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่าน ถ้าทุกคนนึกถึงพระพุทธเจ้าทุกวันผลที่สุดจะเป็นอย่างนี้ แต่ว่าทุกท่านดีกว่าพระกุณฑลีเทพบุตร ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าท่านเคารพพระพุทธเจ้ามาก่อน เคารพพระพุทธธรรมก่อนเคารพพระสงฆ์ก่อนเคยให้ทานเคยมาทานศีลเคยฟังเทศน์ เคยเจริญภาวนาอานิสงส์มากกว่าพระกุณฑลีเทพบุตรมากและต่อมาพระกุณฑลีเทพบุตรฟังเทศน์จากพระเจ้าจบเดียวเป็นเทวดานะ ในขณะที่เขาเป็นเทวดาอยู่ฟังเทศน์จากพระเจ้าอีกจบเดียว เขาก็ได้เป็นพระโสดาบัน เวลานี้ก็ยังเป็นพระเทวดาพระโสดาบันบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เทวโลก นี่พูดกันถึงเรื่องต้น ถ้าเรารับบุญกุศลที่บรรดาท่านหลายจะพึงได้วันนี้มีมากคือหนึ่งการสร้างเจดีย์ทราย สองถวายทานแก่พระสงฆ์ สามสมาทานศีล สี่ฟังพระธรรมเทศนาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วก็ห้าฟังบทมาติกา และอภิธรรมเจ็ดคัมภีร์ การฟังอภิธรรมเจ็ดคัมภีร์ที่มีอานิสงส์มากบรรดาท่านพุทธบริษัท เวลาฟังให้ตั้งใจฟังด้วยความเคารพ เมื่อวันพระก่อน ได้เทศค้างไว้ตอนหนึ่งนะ ยังไง
ครับ
จำได้ไหม
ได้ครับ
ได้นะเราไหว้ฟัง
<laughs>
วันนี้ก็ขอตอนไปต่อไปตอนที่สอง วันนั้นปรากฏว่าเทศถึงเรื่องค้างคาว500ตัว นอนอยู่ในถ้ำแห่งหนึ่งเขามานอนค้างคาวเพื่อเท้าก็โอ้ห้อย พระพุทธกัสสปทรงเทศอภิธรรมสอนบรรดาพระสงฆ์ทั้งหลาย บรรดาพระสงฆ์ทั้งหลายจำได้แล้วก็พากันมาซักซ้อมคือสวดพร้อมๆกัน ซักซ้อมเพื่อความขึ้นใจสำหรับเป็นบทปฏิบัติ ค้างคาว500ตัวนั้นฟังเพลินเขาไม่รู้ว่าพระสวดเป็นพระ เขาไม่รู้ว่าเป็นเสียงพระธรรม แต่ว่ามีความพอใจในเสียง ฟังเพลินไปในที่สุดก็เท้าหลุดจากเพดาน หล่นลงมาตายทั้ง500ตัว เมื่อตายจากความเป็นค้างคาวแล้วก็ไปเกิดเป็นเทวดาบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เทวโลกทั้ง500เหมือนกัน แต่บังเอิญเป็นเทวดาตัวผู้ทั้งหมดใช่ไหมเจ้างา เขาบวชพระหมดเลยนะ เมื่อพระพุทธเจ้าตรัสแล้วขึ้นมาในโลกเธอก็มาเกิดเป็นลูกชาวประมง ให้ชาวประมงนี่ต้องหาปลากินทุกวันทำบาป ส่วนบาปก็เป็นบาปส่วนบุญก็เป็นบุญ ต่อมาเมื่อเด็กชายทั้งหลายเหล่านั้นโตขึ้น มีความเลื่อมใสในภาษาดิบุตรนี่บุญเข้าสนองใจ ญาติโยมฟังแล้วก็จำไว้ด้วยนะ ว่าคนทุกคนเกิดขึ้นมาแล้วนี่ไม่ทำแต่ความดีอย่างเดียวทำความชั่วด้วย และคนที่ทำความชั่วก็ไม่เคยทำความชั่วแต่อย่างเดียวทำความดีด้วยมาผสมกัน ถ้าเวลารับผล ถ้าเกิดมาเป็นคนใหม่จะรับผลทั้งสองประการร่วมกัน คือผลของความดีคือบุญให้ผลมีความสุข อย่างผลของทานเป็นปัจจัยเกิดมีสมบัติมากหรือน้อยก็ตามกำลังของทาน ผลของศีลทำให้มีร่างกายรูปร่างหน้าตาเป็นคน ผลของภาวนาหรือการฟังเทศน์เป็นเหตุให้เกิดปัญญา แต่ว่าการเกิดมาจะมีปัญญาไม่เสมอกันไม่ขออธิบาย เล่าเรื่องต่อไป ต่อมาก็ขอบวชในสำนักของพระสารีบุตรเวลานั้นพอดีพระพุทธเจ้า ไปเทศโปรดพุทธมารดาพอดี พอในตอนเช้าองค์สมเด็จพระจินสีก็ลงมาบิณฑบาต ตรงนี้นิมิตพระพุทธเจ้าแทนเหมือนพระองค์ทุกอย่างเทศต่อ เพราะต้องเทศทั้ง3 เดือนมนุษย์ วันหนึ่งพระพุทธเจ้าทรงทราบว่าวันนี้พระสาวกคือลูกศิษย์ของพระสารีบุตรทั้งหมดทั้ง500 คน ที่อดีตเป็นค้างคาวจะเป็นพระอรหันต์ จึงมาคอยพระสารีบุตรที่ปากสระโปกรณี เมื่อพระสารีบุตรกลับมาจากบิณฑบาต พระองค์สมเด็จพระบรมโลกนาถก็ทรงเรียกว่าสารีบุตรดูก่อนสารีบุตรเธอจงมานี่ เมื่อพระสารีบุตรเข้ามาใกล้แล้วก็บอกว่าวันนี้ลูกศิษย์ของเธอทั้งหมด อาศัยที่เคยเป็นค้างคาวฟังอภิธรรมมา เวลานี้บุญนั้นเข้าสนองแล้ว วันนี้เมื่อเธอกลับไปแล้วจงฉันข้าวเสร็จ จงเรียกลูกศิษย์ของเธอเข้ามาประชุมกันทั้งหมด จะเทศอภิธรรมหัวข้อ7 ข้อนี้ให้ฟัง พระเจ้าก็ทรงบอกอภิธรรมจะเทศเป็นยังไงบ้างก็ทรงบอกให้ทราบ เมื่อเขาฟังเทศอภิธรรมจบก็จะเป็นอรหันต์ทั้งหมดพระสารีบุตรก็ทำตามนั้นก็เป็นตามนั้นบรรดาพระพุทธบริษัท พระทั้ง500 องค์เป็นพระอรหันต์ทั้งหมด นี่เพราะการฟังธรรมพอใจใน7 บท อย่างที่ก็สวดตอนกลางคืน ถ้า7 บทตอนกลางคืนแล้วมาสวดตอนเช้า2 บทก็ถือว่าครบถ้วน เพราะเป็นบทแม่เป็นแม่บทที่เรียกว่ามาริกา ในหัวข้อ ตอนนี้ในวันนั้นวันที่ค้างคาว500 ตัวตาย พระไปสวดอภิธรรม ในถ้ำ ก็ไม่มีแต่ค้างคาวมีงูเหลือมแก่ตัวหนึ่ง แก่เท่าจะงาได้ ถ้าไปไหนไม่ไหวเหมือนกันนะต้องจูงแบบฉันนั่นนะ ก็เป็นว่านอนฟังอยู่พระสวด7 จบ แต่ว่างูเหลือมแก่งูเหลือมแก่ได้ฟังชอบจบเดียว คือบทปัญจขันธาเนี่ยขันธ์ห้า ที่ทางอยุธยาชอบสวดจากขุนที่ยังโสตินที่ยังคานินที่ยังเป็นต้น จากขุนที่ยังหมายความการตามีความเป็นใหญ่ในการดู โสตินที่ยังหูเป็นใหญ่ในการฟัง คานินที่ยังจมูกเป็นใหญ่ในการดมเสียงเป็นต้น แกชอบลงใช้ยังเหมือนกันนะ ชอบบทเดียว ต่อมาไม่ช้าไม่นานงูเหลือมนั่นก็ตายตายจากความเป็นสัตว์ ก็ไปเกิดเป็นเทวดาบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เทวโลก นี่ทุกคนอย่าดูถูกความเป็นสัตว์นะ สัตว์โดยมากตายแล้วไม่ลงนรกเพราะว่าใช้หนี้หมด อย่างน้อยก็เกิดเป็นคนบ้างเกิดเป็นบนสวรรค์เป็นเทวดาเป็นนางฟ้าบ้างเพราะบุญเก่า เมื่อพระเจ้าทรงบัติขึ้นแล้วในโลก แล้วก่อนหน้าพระเจ้าบัติ ก็ลงมาเกิดเป็นมนุษย์ บวชเป็นอเจลก คำว่าอเจลกก็คือชีเปลือย พวกนี้ไม่นุ่งผ้าไม่ห่มไม่ใส่เสื้อ เดินแก้ผ้า เขาถือว่าเขาเป็นผู้มีจิตในทรัพย์สมบัติ แต่ก็บังเอิญอาศัยที่เคยฟังพระอภิธรรมชอบใจจากคนที่ยังเป็นต้น ยังได้ทิพยาน เมื่อเขาได้ทิพยานวันหนึ่งพระเจ้าอโศกมหาราช ยังเป็นเด็ก นั่งอยู่บนตักพ่อนั่นเด็กเล็กๆพ่อก็มีความรักในลูก อุ้มลูกไปอุ้มลูกมาลูกชายขี้แตกบนตัก ท่านแม่เห็นท่าทางไม่ดีก็พาลูกไปอาบน้ำ แล้วก็พาไปเดินนอกวัง เวลานั้นอาเจลกจากขุนที่ยังคนมาพอดี มาเห็นทางเราแล้วก็มายืนมองดูเด็กชายคนนี้แม่ของเด็กเขาถามพระราชินีก็ถาม ว่าพระคุณเจ้าดูเพื่ออะไร ท่านก็บอกว่าเด็กคนนี้มีบุญญาธิการมาก แต่เมื่อโตขึ้นมาแล้วต่อไปจะต้องฆ่าน้องชายต่างมารดา84คน แล้วก็เถลิงราชสมบัติจะมีอำนาจมากจะนับถือพุทธศาสนาเป็นอย่างยิ่ง ก็กล่าวแล้วต้องเดินหลีกไป ต่อมาอีกประมาณนานหลายสิบปีประมาณ20 ปีเศษ อาเจลกคนนี้ก็อยู่ไกลจากเมืองหลวงประมาณ100 โยชน์ พระเจ้าอโศกมหาราชเมื่อพระราชบิดาตาย ท่านมีความดีมากเป็นที่ชอบใจของคน บรรดาขุนนางทั้งหลายก็เชิญให้เป็นพระราชา ต่อมาบรรดาลูกต่างมารดา84คน เห็นว่าทหารในวังมีน้อย ทหารข้างนอกมีมากต่างคนต่างคิดรวบรวมกำลัง จะแย่งทรัพย์สมบัติ ยกทัพเข้ามาล้อมวัง พระเจ้าอโศกมหาราชมีน้องชายชื่อธรรมเสนา ยังถามน้องชายว่าเราจะสู้หรือเราจะยอม น้องชายบอกว่าถือในฐานะที่เราเป็นกษัตริย์ กษัตริย์แปลว่านักรบต้องสู้ สู้ได้ก็สู้สู้ไม่ได้จะตายก็ยอมตายจะยอมแพ้ไม่ได้ ในที่สุดก็สู้ในฐานะท่านมีบุญญาธิการมากก็จับน้องชาย84คนได้ ท่านสั่งประหารชีวิตทั้งหมด แล้วก็เถลิงราชสมบัติต่อไป หลังจากนั้นมาไม่กี่วันเห็นว่าไอ้เหตุการณ์อย่างนี้ยังมีใครรู้มาก่อนบ้าง ยังถามมารดาว่าเหตุการณ์ใหญ่อย่างนี้ เคยมีใครพยากรณ์บ้างไหมมารดาก็บอกว่ามี ก็เล่าความย้อนถอยหลังให้ฟังว่ามันในสมัยที่มารดาพาไปเป็นนอกวัง ท่านก็ถามว่าอาจารย์องค์นั้นเวลานี้อยู่ที่ไหน มารดาก็บอกว่าอาจารย์องค์นั้นเวลานี้อยู่ไกลจากเมืองหลวงประมาณ100 โยชน์ ท่านจึงส่งคันหามคือกระบวนแห่ไปรับ ส่งคันหามไปด้วยส่งกองเกียรติยศไปด้วยไปรับมา เพื่อจะบูชาเป็นอาจารย์ อาจารย์อเจลกเวลานั้นก็แก่แล้ว เมื่อคันหามผ่านมาผ่านวัดของพุทธศาสนา บังเอิญพระเจ้าวัดวัดนั้นเป็นพระอรหันต์ไปสมิทายาน เขาก็มีความรู้สึกในใจว่าพระนุ่งผ้า ไม่มีพระราชาเคารพนับถือ ไม่มารับอย่างเราเราเป็นพระแก้ผ้าพระราชามารับ แสดงว่าเราจะยิ่งใหญ่กว่าพระนุ่งผ้าใช่ไง ปวดไหมล่ะ แก้ผ้าไปเปลืองผ้านะ แกแก้คนเดียวฉันไม่เอาเลยนะ ก็บอกให้คันหามวางก่อนบอกกระบวนเกียรติยศวางก่อนคอยไปเดี๋ยวหนึ่ง เรามีกิจธุระยังที่จะคุยกับพระวัดนี้เขาจะเข้าไปอวด เมื่อคานหามวางเข้าไปแล้วก็เข้าไปในวัด ในวัดนั้นก็มีของแปลกคือบรรดาสัตว์ทั้งหลายมีมาก สัตว์ที่เป็นศัตรูกันต่างไม่ทำร้ายกัน เสือก็ดีกวางก็ดีกับแม้เราเรียกว่าสัตว์ต่างๆอยู่ด้วยกันได้ดีมาก เขาเข้าไปในวัดพระเจ้าอาวาสก็ออกมารับที่หน้าประตู เมื่อเขาเข้าไปแล้วก็ถามสัตว์ต่างๆว่านี่ตัวอะไรนี่ตัวอะไรนี่ตัวอะไร พอถามทุกตัวพระก็ตอบว่าไอ้ตัวนี้ชื่ออายตนะ ถามตัวน้องท่านบอกตัวนี้ชื่ออายตนะ ถามตัวนี้ท่านก็บอกตัวนี้ชื่ออายตนะ ถ้าท่านก็ถามว่าแกลืมอายตนะแล้วหรือ ก็เตือนของเก่าเท่านั้นคือจากของที่ยังสานิที่ยังไปอายตนะ ถามว่าเธอน่ะลืมของเก่าแล้วหรือเพียงเท่านี้ความดีก็ปรากฏ บุญเก่าเข้าสนองการฟังพระอภิธรรม ปรากฏว่าความเป็นพระโสดาบันเกิดขึ้น ทีนี้ก็เกิดความอายจริงๆนะ นั่งพับเพียบเอาขาทับหน้าไว้ หน้า อะไรนะ ขาทับหน้าที่ไม่เคยเห็นนะ นั่งพับเพียบเอาขาทับหน้าไว้พระเห็นใจเย็นโยนสบงให้หนึ่งผืนพระจีวรให้หนึ่งผืน ในที่สุดเขาก็บอกว่าประเดี๋ยวก่อนครับ ผมต้องไปบอกขบวนเกียรติยศก่อนให้เขาไปก่อนเพราะจะไปทีหลัง พอกลับออกมาจากวัดบอกขบวนเกียรติยศบอกว่าฉันยังมีธุระไม่เสร็จ เธอไปก่อนกราบทูลพระราชาทรงทราบ ว่าฉันเสร็จกิจเมื่อไรจะไปเมื่อนั้นแล้วกลับเข้ามาใหม่ พระองค์นั้นเจ้าว่าประเทศในฟังอีกจบหนึ่งปรากฏว่าเขาเป็นพระอรหัตผลเป็นพระอริยบุคคลในพุทธศาสนา นี่บรรดาญาโยมพุทธบริษัททั้งหลายโดยต้นหน้าวันนี้อาตมาก็เพลียเต็มทีนะ มันเพลียเต็มทีตาก็ไม่ค่อยจะลืม แรงก็ไม่มี การฟังพระธรรม ชุดแรกฟังชอบใจตั้ง7 บท ฟังเทศจบเดียวเป็นพระอรหันต์ ถ้าคนนี้ ฟังสำหรับงูเหลือมไม่ชอบบทเดียวคือจักขุนที่ยังโสตินที่ยังคานินที่ยังเป็นต้น ที่เรียกแปลว่าอายตนะ ฟังแค่จบเดียว ฟังแล้วพอฟังพอเข้ามาพระเตือนหน่อยเดียวว่าอันนี้คืออายตนะ บุญเก่าเข้าสนองทันทีว่าเวลานั้นความจริงบุญสนองแล้ว ถ้าบุญไม่เข้าสนองเขาก็ไม่สามารถจะเข้าวัดนั้นได้ตนเลยไป เมื่อผ่านหน้าวัดบุญเข้าสนองใจคิดว่าเราต้องคุยกับพระอย่าอดพระ เข้ามาก็เจอพระอรหันต์พอดี แล้วพระอรหันต์ก็เป็นไปสมิทายาน พระอรหันต์เป็นสมิทายานนี่ซ่อนใจท่านไม่ได้ หมายความความรู้สึกในใจของเรามีอย่างไร จะกี่ล้านคนก็ตามพระอรหันต์ด้วยสัมปทายานต้องการจะรู้ได้ทันทีทั้งหมด เรียกว่าซ่อนใจไม่ได้ บุญเก่ามีอะไรบ้างบุญใหม่มีอะไรบ้างบุญอะไรสำคัญพระอรหันต์ท่านรู้ เฉพาะเป็นสมิทายานนะ เพราะฉะนั้นพระอรหันต์วิสัมปทายานนั้นทราบว่า จักเจลกคนนี้ตายจากความเป็นงูเหลือม แล้วก็ไปเกิดเป็นเทวดา ลงมาจากเทวดาพุทธศาสนายังไม่ปรากฏ ยังไม่มีก็บวชในสำนักอเจลก ได้ทิพยญาณคือได้สองในวิชาสามรสชาติได้ด้วยได้ทิพยญาณด้วย ฉะนั้นท่านจะบอกว่าไอ้ตัวนี้คืออายตนะ เมื่อกระทบของเก่าเข้าเท่านี้บุญเก่าก็เกิดเขาเป็นพระโสดาบันทันทีนี่เป็นใจของง่ายเลย ถ้าต่อมากับฟังเทศอีกครั้งหนึ่งคือพระที่ก็เทศอายตนะนั่นเอง คนปัญจคันธาเทศจบบท ท่านก็เป็นพระอรหัตผล พระบรรดาญาติโยมพุทธศาสนิกชนวันนี้ทุกท่าน ฟังบทมาติกาครบ ถ้าเมื่อคืนฟังอภิธรรมก็ฟังครบ แต่ว่าท่านทั้งหลายยังไม่สามารถจะไปนิพพานได้เพียงใดในชาตินี้ถ้าไปได้ก็ไปนะไม่ห้ามนะ ต้องการให้ทุกคนไปนิพพานในชาตินี้ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะหมดทุกข์ ถ้าขืนอยู่นานเท่าไรมันก็ทุกข์เท่านั้น ถ้าตายเร็วเท่าไรก็มีความสุขมากเท่านั้นจะไปฆ่าตัวตายนะ แต่ถ้าพอสกุลไม่ทันยังเยอะเนี่ยเต็มศาลา ใช่ไหมยังไง
ครับ
เอาสกุลทีละคนก็เน่าเหม็นหึงหมด
ครับ
อย่าไปฆ่าตัวตาย รักษาบุญให้มากยิ่งอยู่นานวันเท่าไรบุญเราก็มากขึ้นเท่านั้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งบรรดาแต่พุทธบริษัทชายหญิงจะอย่าลืมพระไตรสรณาคม คือหนึ่งพระพุทธเจ้าสองพระธรรมสามพระอริยสงฆ์ จากการที่สองอย่าเว้นการให้ทาน การให้ทานให้แต่พอควร จงอย่าให้ถึงกับมีความทุกข์ยาก ถ้าคนที่เพิ่งรับทานเข้ามาเรามีทรัพย์สมบัติพอแบ่งได้เล็กน้อยเราก็แบ่ง ถ้าเราแบ่งแล้วเราจะอดอย่าแบ่งอย่าเพิ่งแบ่งมันจะเดือดร้อน ทำแค่พอดีพอดี ทำบุญน้อยแต่ว่าทำในกองทานนั้นมีอานิสงส์มากก็จะมีอานิสงส์ใหญ่ เช่นวันนี้บรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายซื้อแกงบ้างซื้อกับบ้างซื้อข้าวบ้าง มาถวายกับบรรดาพระสงฆ์ในพุทธศาสนา บางคนก็ซื้อมากบางคนก็ซื้อน้อยแม้แต่ซื้อสลึงเดียว ถวายเข้าไปวันนี้เป็นสังฆทานใหญ่ มีอานิสงส์ใหญ่อย่างน้อยที่สุดถ้าไปเกิดเป็นคนใหม่ก็เป็นมหาเศรษฐี ถ้าตายจากชาตินี้ท่านทั้งหลายไม่ลืมคุณพระรัตนตรัยทั้งสามประการ และไม่ลืมบทอภิธรรมที่ท่านฟังแม้แต่ข้อใดข้อหนึ่งคำใดคำหนึ่งก็ตาม ท่านจะไปสวรรค์ทันที หลังจากนี้ไปพระศรีอานก็ตรัส ว่าเมื่อพระศรีอานตรัสแล้วได้ฟังเทศน์จากพระศรีอานในบทอภิธรรมเพียงแค่นิดเดียวก็สามารถบรรลุอรหันต์ได้ พระบรรดาญาโยมพุทธบริษัททั้งหลายมองดูเวลาหมดแล้ว ก็ขอยุติพระธรรมเทศนาไว้วงคงบทนี้ ในที่สุดในพระธรรมเทศนานี้อาตมาภาพขอตั้งสัตยาธิฐานอ้างคุณพระศรีรัตนตรัย มีพระพุทธรัตนะธรรมรัตนะและสังฆรัตนะทั้งสามประการ ขอจงดลบันดาลให้บรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านมีแต่ความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผล ถ้าจงเจริญไปด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ประการ มีอายุวันนะสุขภาละระบาดหาปรารถนาสิ่งใดขอได้สิ่งนั้นสมความปรารถนาทุกประการ อาตมาถ้าพระธรรมวิสัชนามาก็ขอยุติพระธรรมเทศนาลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้เอวังก็มีประการฉนี้
หันธรรมยังสาธุกาลังสัทธามะเส สาธุสาธุสาธุเอาใช้ศีลประเคนพระเลยนะฮะ ให้พระพิจารณาครับ
ให้พระพิจารณาสายศีลเลย ฮะ ให้พระพิจารณาสายศีลเลย
อ้าวผมก็ใช่แล้วครับ
ไป นี่ เอาสายศีลมาคล้องคอตั้งหาใช่ไหม คล้องคอหัวหน้าทายกคนเดียวก็ได้เหมือนกันหมด
อาวัตสังขาราอุปาสวยธรรมิโน อุปัจจิตวานิรุชันติเตสังวุปสโมสุโข
ต่อนนี้ไป ญาติโยมปุรพรจากพระสงฆ์ ยะถาวริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวเมวิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจิตังปฏิตังตุมหังทิปเมวะสมิจจตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทนรโสยะถามณิโชติระโสยะถา
สัพพิ
ทิ
โย
โย
วิ
วิวัช
จันตุสัพ
ชันตุสัพ พะโล
พะโล โค
โค วินัส
วินัส
ฮะ ระวังก็แล้วกัน
ท่านเอาไปรับประทานกันได้นะครับผู้บ้านไกลนะฮะ